ในส่วนของหมูเด้งนะคะ ใช้หมูบดหรือว่าหมูสับก็ได้ วันนี้ต่ายใช้หมูบดนะคะ 200 กรัม ปรุงรสหมูนะคะด้วยไข่ไก่ 1 ฟอง รสดีหมูครึ่งช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชา แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ ละลายกับน้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะ เอามาเทใส่ลงไปเลยค่ะ แครอทสับ 1 ช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอย 1 ช้อนโต๊ะ นวดนวดนะคะ แล้วก็ฟาดไปฟาดมานะ เดี๋ยวหมูก็จะพอดีเอง เราจะไม่หมักหมูแบบแห้งไปนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เราเอาไปทำเกี๊ยวน้ำอะค่ะ มันจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยข้างในไม่ค่อยเด้งนะคะ มันจะแข็งแข็ง ถ้าสูตรนี้เนี่ยเนื้อหมูจะนุ่มเด้ง แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ต่ายจะพักทิ้งเอาไว้นะคะ สักครู่หนึ่งนะ ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งนะ ได้ช่วยทำให้หมูมีความเด้งมากขึ้น ห่อเกี๊ยวนะคะ ก็ห่อตามชอบเลยนะคะ ใครสะดวกจะห่อแบบไหนนะ ก็ห่อได้เลย อันนี้เราทำกินกันเองง่ายๆ แล้วก็ห่อง่ายๆเลยนะคะ ก็เอาน้ำนะคะ ทาขอบแผ่นเกี๊ยว ต่ายก็ห่อธรรมดาเลยนะคะ แบบสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ประกบค่ะ แค่นี้เอง ก็บีบให้มันสนิทค่ะ ถ้าแป้งมันเยอะเราก็ลูบๆน้ำออกไปสักทีนึงนะคะ ใช้น้ำ1 ลิตรครึ่งนะคะ ตั้งให้เดือดเลย วันนี้ต่ายใช้โครงไก่นะคะ มาต้มทำเป็นน้ำซุป ใช้1โครงค่ะ แล้วก็ลอกตรงส่วนหนังออกให้หมด ใส่หัวไชเท้านะคะ หัวเล็ก1หัว ถ้าเป็นหัวใหญ่ก็ใส่สักครึ่งหัวนะคะ พริกไทยเม็ดค่ะ ประมาณ 20 เม็ดนะคะ ทุบพอแหลกนะ ไม่ต้องทุบถึงกระป่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้น้ำซุปใส กระเทียมนะคะ ทุบพอแหลก 4 กลีบค่ะ รากผักชีค่ะ 3-4 ราก ทุบพอแหลก เราก็จะเคี่ยวน้ำซุปนะคะ สักพักหนึ่งนะ มันที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะคะ ต้มไปสักพักหนึ่งนะ มันก็จะออกให้เรานะคะ ตักออกเลยค่ะ ต่ายใช้เกลืออยู่ที่ 1 ช้อนชากับอีก1 ใน 4 ช้อนชานะคะ รสดีค่ะ ผงปรุงรสนะ ใช้เพื่อให้น้ำซุปนะคะ หอมขึ้น แต่เราจะไม่ใช้เยอะนะ ต่ายใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ น้ำซุปก็จะใสๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ตั้งฉ่ายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ต้นหอมค่ะสักครึ่งช้อนโต๊ะ ผักกวางตุ้งค่ะ เอาเกี๊ยวนะคะ ลงไปต้มเลย พอเกี๊ยวลอยขึ้นมานะคะ เราก็ต้มอีกพักนึงนะ อีกนิดนึง ให้หมูสุกก่อนนะคะ คือลอยขึ้นมาเนี่ยเริ่มสุกแล้ว แต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้มต่ออีกสักนิดนึงนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่ชามกันเลยค่ะ